สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 29 มีนาคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารกันวันนี้มีเรื่องราวที่ผมไปรวบรวมมาเป็นข่าว 5 อันและเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับว่าซีซั่นนี้ ไม่น่าที่จะมีโมฆะผมคิดว่าแบบนั้นนะมันเป็นเหตุผลอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวสีสันนะครับที่สื่อคาดว่าถ้าเกิดสมมุติแวร์เนอร์ย้ายมาเบอร์อะไรที่แวร์เนอร์น่าจะเลือกและก็รวมไปถึงเรื่องอื่นที่น่าสนใจนะครับรวมมาฝากกันก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครอยากสนุกตื่นเต้นนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะครับหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาทั่วไปนะครับหรือว่าซื้อแบบออนไลน์นะครับแอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ตามเห็นในภาพนี้โทรไปสั่ง พิมพ์ไปสั่งสอบถามได้เลยนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับ ตอนนี้มีสาขาในกรุงเทพมหานครนะครับนวลจันทร์นิชดาธานีนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ถ้าสถานการณ์ไวรัสโคโรนาคลี่คลายเมื่อไหร่ก็จะเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแต่ถ้าใครที่อยู่กรุงเทพตอนนี้รู้สึกหิวๆเนี่ยสามารถโทรสั่งได้เลยในช่วงระหว่างที่แบบว่ากักตัวอยู่กับบ้านแบบนี้นะครับโทร 02-105-4555 นะครับหรือว่าแอดไลน์ PC Pizza ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีเหล่านี้นะครับ มาดูข่าวกันเลยนะครับไปเริ่มกันที่ข่าวสารอันแรกนะครับ อย่างที่บอกว่าผมรวบรวมไว้5ข่าว5ข้อล่าสุดเลยที่ ยังคงเชื่อว่าซีซั่นนี้ยังไงก็ไม่โมฆะมันมีทางออกอื่นที่ดีกว่าโมฆะ นะครับมาดูอย่างแรกนะครับ FA และพรีเมียร์ลีกนะครับยังคงมีแผนที่จะเตะกันให้จบ และพร้อมที่จะเลื่อนต่อไปเรื่อยๆอาจจะเลื่อนไปจนถึงกรกฎาคมแล้วค่อยกลับมาเตะกันก็เป็นไปได้และเตะกันโดยที่ ไม่มีแฟนบอลยังคงมีเจตนาแบบนั้นนะครับรายงานนี้มาจาก ฟุตบอล.ลอนดอนนะครับสื่อในลอนดอนเจ้าหนึ่งนะครับดังนั้นจุดนี้แสดงเห็นถึงอะไรครับจุดแรกนะครับหลักฐานแรกก็คือ FA สมาคมฟุตบอลอังกฤษและพรีเมียร์ลีก ยังคงพร้อมไปเรื่อยๆพร้อมเลื่อนไปเรื่อยๆยังคงมีจุดมุ่งหมายคือ จุดมุ่งหมายแรกคืออยากจะให้ซีซั่นนี้แข่งกันจนจบแต่ว่าก็คือเฝ้ารอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายให้เวลา4เดือน5เดือนไปเลยตอนนี้เพิ่งจะปลายเดือนพฤษภาใช่ไหมครับมีเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา มีเวลา4เดือน ให้ฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็กลับมาเตะกันได้ภายใต้ โดยที่ไม่มีแฟนบอลในสนามนะครับอันนั้นอย่างแรกนะครับยังคงมีมุ่งหมายแบบนั้นอย่างที่2ล่าสุดเลย มาดูเหตุผลนี้ครับ FA นะครับเพิ่งประกาศยืนยันว่า ยังคงมีเจตนารมณ์ให้ Women Super League เนี่ยนะครับลีกฟุตบอลหญิงเนี่ย แข่งให้จบภายในเดือนสิงหาคม นะ คือยังมุ่งมั่นว่าขนาดฟุตบอลหญิงก็ยังคงมุ่งมั่นว่าให้แข่งให้จบเอาง่ายๆเรื่องของผลประโยชน์ในฟุตบอลหญิงเนี่ย เทียบกับพรีเมียร์ลีก คงไม่ได้เศษเสี้ยวเล็บ เทียบกับ แชมเปี้ยนชิพก็คงไม่ได้เศษเสี้ยวเล็บเหมือนกัน แต่ขนาดฟุตบอลหญิงเขายังมีจุดมุ่งหมายว่าก็เลื่อนไปเรื่อยๆให้เวลา5เดือนเลยแล้วก็ยังไงก็ได้ให้จบภายในเดือนสิงหาคม5เดือนเลย นะครับดังนั้น ฟุตบอลชายก็คงเป็นไปในทิศทางที่ไม่ต่างกัน คือจุดมุ่งหมายแรกคือการที่จะเตะให้จบนะครับ2อันแล้วนะ ที่เป็นเรื่องนั้น 3มาดูหลักฐานชิ้นที่3ครับจำคาเรนเบดี้กันได้ไหมครับ รองประธานเวสต์แฮมที่ก่อนหน้านี้2สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าซีซั่นนี้ควรโมฆะเพื่อสุขภาพของทุกคนชีวิตเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับ แต่มาวันนี้เธอให้สัมภาษณ์ล่าสุดเลย ย้ำนะครับว่าล่าสุด เธอบอกว่า ลิเวอร์พูลอ่ะ เป็นแชมป์ไปแล้วล่ะนะครับในมุมของเธอ เธอบอกอย่างนี้สิ่งที่ต้องมาคุยกันนะมันมีหลายเรื่องว่าซีซั่นนี้ จะ จบแบบไหนถ้าเกิดว่าสุดท้ายแข่งต่อกันไม่ได้สมมุติถ้าเกิดว่าเกิดเหตุร้ายเหตุรุนแรงจริงๆเนี่ย ก็คุยกันในส่วนอื่นๆมีสิ่งอื่นๆที่ต้องตัดสินใจกันแต่ไม่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลแล้วยังไงลิเวอร์พูลก็น่าจะได้แชมป์แน่นอนมันแปลว่าอะไรแปลว่าเธอเชื่อว่าเธอคงจะมองว่าในที่ประชุมอ่ะ เธออาจจะพูดเป็นไกลๆว่าในที่ประชุมก็พร้อมยกแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เนี่ย with all but owned by Liverpool คือแบบทุกอย่างต้องพูดคุยกันยกเว้นเรื่องแชมป์ลิเวอร์พูลน่าจะได้ไปแล้วนั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองสิ่งที่เธอพูดมาเธอบอกว่า ในการประชุมครั้งที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวจะประชุมอีกรอบเนี่ยในวันศุกร์นี้ศุกร์ที่3เมษายนเนี่ยเธอบอกว่า main topic หรือว่าหัวข้อหลักที่จะคุยกันคือเรื่องเกี่ยวกับการ กลับมาเตะกัน จุดมุ่งหมายที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วนั่นคือการกลับมาเตะกันให้ได้แม้ว่า อาจจะต้องเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่า แต่จุดมุ่งหมายหลักนั่นคือการเตะให้จบซีซั่น นี่คือ plan นี่คือสิ่งที่เราต้องการจะดำเนินการต่อนะครับ ดังนั้น ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวหรืออะไรยังไงก็ตามนะครับขอให้เชื่อมั่นไว้ว่าการโมฆะมันคือสิ่งสุดท้ายจริงๆนะ แล้วมาดู หลักฐานที่4ครับอเล็กซานเดอร์เซฟเฟรินนะครับประธาน UEFA เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเลยนะครับโดยบอกเหมือนกันโดยคิดถึงแผนล่วงหน้าไปแล้วเหมือนกันว่าจะเอาอย่างไรเหมือนกันนะครับประธานยูฟ่าก็บอกนะครับ โดยประธานยูฟ่าบอกว่า แน่นอนสถานการณ์ ไวรัสตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เดาได้ยากว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็มีแผน A แผน B แผน C แผน D อะไรรอไว้แล้วว่า ถ้ากลับมาเตะช่วงกลางเดือนพฤษภาคมได้จะเป็นอย่างไรต้นมิถุนายนได้จะเป็นอย่างไรหรือว่ากลางเดือนมิถุนายนได้เป็นอย่างไรแต่ถ้าภายใน ภายในเดือนมิถุนายนสมมติสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วยังไม่สามารถกลับมาเตะได้เนี่ย ตัวเซฟเฟรินก็บอกก็ยอมรับว่าซีซั่นนี้ เขาใช้คำว่าอาจจะแบบ loss เนี่ยผมหาคำนั้นไม่เจอ แป๊บนะครับ เขาบอกว่าถ้ากลับมาเตะกันไม่ได้ซีซั่นนี้ อาจจะ would probably be lost นะครับ lost เนี่ยมันแปลได้หลายแบบมันแปลว่าแพ้ก็ได้มันแปลว่าสูญเสีย สูญหายหรือแปลว่า หลงทางก็ได้ แต่ในที่นี้ผมไม่มั่นใจว่า มันจะเป็นความหมายไหนแต่ถ้าให้ผมพยายามตีความแล้วเนี่ยนั่งตีความอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็คือ เซฟเฟรินกำลังพยายามบอกว่า ถ้าเกิดว่า30มิถุนายนนี้ ยังไม่สามารถกลับมาแข่งได้ซีซั่นนี้อาจจะแข่งไม่จบ แต่สังเกตไหมว่าเขาไม่ใช้คำว่า voice ที่แปลว่า โมฆะ เขาเลี่ยงใช้คำว่าโมฆะแต่เขาใช้คำว่าอาจจะสูญเสียซีซั่นนี้อาจจะแข่งไม่จบหรืออะไรแบบนี้ดังนั้นแม้แต่ประธานยูฟ่าก็ยังไม่ใช้คำว่าโมฆะนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็อุ่นใจได้นะครับและมาดูเหตุผลที่คนสตีฟนิโคนะครับเหตุผลอย่างสุดท้ายนะสตีฟนิโคออกมาสวนริโอเฟอร์ดินานด์ก่อนหน้านี้ 2-3 วันเนี่ยแสดงความเห็นว่าซีซั่นนี้ควรจะ โมฆะไปซะ คิดถึงสุขภาพของคนเป็นหลักแต่ สตีฟนิโคบอกไม่เห็นด้วย สตีฟนิโคบอกทำไมริโอถึงพูดแบบนั้น เกี่ยวกับว่าการโมฆะไปจะเป็นการป้องกันสุขภาพผู้เล่นอย่างนั้นเหรอ สตีฟนิโคบอกว่าก็ผู้เล่นทุกคนเนี่ยตอนนี้ ไม่ได้ซ้อมด้วยกันเลยต่างฝ่ายต่างแยกกันอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วพวกเขาจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสมมติในอนาคตหลายๆเดือน 2-3 เดือนกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็ ไม่ได้ที่จะมีเชื้อโรคแล้วเชื้อโรคอาจจะไม่มีแล้วด้วยซ้ำแล้วก็ เตะกันแบบปิดสนามมันก็ต้องทำกันได้และสิ่งสำคัญที่ สตีฟนิโคพูดเป็นเหตุผลที่น่าสนใจเลยทีเดียวคือ ตอนนี้ เราแข่งกันมาจนเหลือแค่ 9-10 นัดแล้ว มันไม่ใช่ว่าเราเพิ่งแข่งไป 9-10 นัด ถ้าเราเพิ่งแข่งไป 9-10 นัด โมฆะไปเลยแต่นี่เราแข่งมา 3/4 ของซีซั่นเหลือเพียงแค่อีก10 นัด ดังนั้นการโมฆะ มันไม่ใช่สิ่งสมเหตุสมผลเราเลื่อนกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงไหนสถานการณ์กลับมาเป็นปกติเราก็กลับมาเตะแบบให้ภายในเดือนเดียวจบไปเลยเตะเสาเตะพุธเตะเสาเตะพุธเตะเสาเตะพุธ มันทำกันได้อยู่แล้วเพราะเราเคยทำกันมาแล้วนะครับภายในเดือนเดียว มันทำได้ นะ การที่จะมาโมฆะไม่สมเหตุสมผลสำหรับในมุมของ สตีฟนิโคแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับว่า มันยังมีวิธีจบอื่นๆได้ จบแบบนำ คือแน่นอนสุขภาพของทุกคนบนโลกใบนี้สุขภาพของคนอังกฤษสุขภาพของนักเตะคือสิ่งสำคัญที่สุดอันดับหนึ่ง แต่มันมีทางออกอื่นที่เป็นไปในเรื่องของการที่ให้สุขภาพดีด้วยไม่ต้องเสี่ยงกับโรคด้วย และไม่ต้องโมฆะมันมีสิ่งอื่นที่ทำก่อนโมฆะได้อย่างเช่น การตัดจบในตารางคะแนนปัจจุบันเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนทำกันมา3/4ของซีซั่นทีมที่จะตกชั้นถามว่าทำไมถึงจะตกชั้นก็เพราะว่าคุณทำผลงานไม่ดีกันคุณก็เลยจะตกชั้นถูกไหมครับ ทีมที่ อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นมาจนเกือบจะเป็นแชมป์ และเหลืออีกนิดเดียวเนี่ย มันก็สมควรได้แชมป์ตัดจบในตารางคะแนนปัจจุบัน มันไม่ใช่ว่าจะมาโมฆะเพราะว่าโมฆะมันผมว่า มันมีสิ่งอื่นที่ทำได้ก่อนโมฆะผมว่าทุกคนรับทราบได้ถึง sense นี้เป็นอย่างดีแล้วก็ โมฆะผมว่าเป็นสิ่งที่ สื่อพยายามยกขึ้นมาเพื่อให้มันดูน่าตกใจน่าแตกตื่นแต่เชื่อเถอะว่าผมว่าโมฆะมันคือสิ่งสุดท้ายที่เขาจะคิด มันคงต้องไล่เรียงลำดับว่าอ่ะแข่งให้จบก่อนแข่งให้จบแบบรวดเร็วที่สุดแข่งให้จบโดยที่ไม่มีแฟนบอลในสนามเป็น step step ไปอ่ะทำไม่ได้จริงๆอ่ะมาหาวิธีจบซีซั่นนี้กันว่าอ่ะจะเอาอย่างไรลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ไปเลยไหม ตกชั้นเลื่อนชั้นเอาอย่างไรดี โควต้ายุโรปจะมาเตะเพย์ออฟกันไหมอะไรแบบนี้มันคือสิ่งที่เขาต้องมาคุยกัน แล้วคุยกันก่อนแล้วโมฆะมันคือสุดท้ายสุดท้ายจริงๆ ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ เรื่องของการหั่นค่าเหนื่อยเนี่ย หลายๆลีกก็เริ่มหั่นกันไปแล้วหลายๆทีมก็เริ่มหั่นกันไปแล้วนะครับล่าสุด ยูเวนตุสเนี่ยไม่ใช่แค่หั่นครับเรียกได้ว่าไม่รับค่าเหนื่อยเลยเป็นเวลา4เดือนสำหรับนักเตะและก็ผู้จัดการทีมอย่างมาริซิโอซารีนะครับ4เดือนเนี่ยก็จะ save เงินให้กับยูเวนตุสได้ทั้งสิ้น 80.7 ล้านปอนด์โอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับ ข่าวนี้ที่นำมารายงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลตรงๆแต่ จำข่าวเมื่อวันก่อนนะครับที่ผมรายงานว่า ในนักเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะถูกบังคับนะอาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาคนละ 50% เป็นอย่างต่ำ เพื่อ save สถานะการเงินของแต่ละสโมสรเอาไว้ในช่วงเวลาที่มัน ทุกอย่างเศรษฐกิจทุกอย่างมันหยุดชะงักแบบนี้นะครับก็เป็นไปได้ว่านักเตะของลิเวอร์พูลเรารวมไปถึงในพรีเมียร์ลีกทุกคนก็อาจจะต้องโดนลดค่าเหนื่อยในอนาคตข้างหน้าที่ถึงนี้ในอีกไม่ไกลเนี่ยต้องโดนลดค่าเหนื่อยแน่นอนนะครับ มาดูสีสันกันบ้างนะครับแน่นอนเรื่องราวของติโมแวร์เนอร์เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นหน้าเขามาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย มีข่าว เป็นสีสันและกันจาก Express เขาเหมือนว่างเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าในอนาคตนะ ถ้าย้ายมาไม่รู้ย้ายมาตอนไหนหรือจะย้ายมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าย้ายมาเนี่ย น่าจะใส่เบอร์ไหนปัจจุบันลิเวอร์พูลมีเบอร์ว่างอยู่ก็คือเบอร์16 17แล้วก็19นะที่เป็นเบอร์สวยๆหน่อย16 17 19แต่มีเบอร์หนึ่งที่แวร์เนอร์น่าจะเลือกใส่นั่นก็คือเบอร์19สื่อเขาระบุว่าเหตุผลคืออะไรเหตุผลคือ ตอนแวร์เนอร์อยู่ที่สตุตการ์ดเนี่ย แวร์เนอร์ใส่เบอร์19ดังนั้นถ้าเบอร์19ว่างก็อาจจะใส่เบอร์19ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเบอร์ปัจจุบันที่แวร์เนอร์ใส่คือเบอร์11เนี่ย มันเป็นเบอร์ที่ซาร่าใส่อยู่ นะดังนั้นเบอร์11ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าลิเวอร์พูลเราไม่น่าจะปล่อยซาร่ามาเน่ฟิมิโนแต่น่าจะซื้อ backup เข้ามา ซื้อคนที่สามารถสลับ หมุนเวียนเปลี่ยนลงเล่นได้อย่างแวร์เนอร์เข้ามา แต่ว่าอันนี้ต้องรอติดตามกันยาวๆเลยครับสถานการณ์ตอนนี้ ไม่ปกติยังต้องดูกันไปยาวๆนะครับ มาดูกันที่ข่าวของชากิรี่กันบ้างนะครับมีรายงานจาก ฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับสื่อเจ้าหนึ่งบอกว่า ชากิรี่เนื้อหอมครับได้รับความสนใจจากทั้งเซบีย่าและก็โรม่าซึ่งทั้งเซบีย่าและโรม่าเนี่ยจริงๆอยากได้ชากิรี่ตั้งแต่มกราคมแล้วนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเราปฏิเสธไม่ขายนะครับแต่ว่าล่าสุดสื่อก็ยังคงบอกว่า2ทีมนี้ยังคงอยากได้ในซัมเมอร์นี้รวมไปถึง CSKA Moscow นะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือทีมที่อยากได้เนี่ย พร้อมมีตังจ่ายค่าตัวหรือเปล่าเขาบอกว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้จัดการทีมผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งค่าตัวของ ชากิรี่ไว้28ล้านซึ่งเป็นมูลค่าที่2เท่าตัวเลยนะจากที่เราซื้อมาเราจ่ายค่าฉีกสัญญาจากตอนที่สโต๊กตกชั้นมาเมื่อปี2018เนี่ย13ล้าน และปัจจุบันนักเตะยังเหลือสัญญากับเราอีก3ปี สโมสรลิเวอร์พูลเลยเชื่อว่ามูลค่าของชากิรี่ ยังสูงถึง28ล้านได้ นะครับดังนั้นก็มารอดูว่าเราจะขายได้ในราคา28ล้านจริงไหมถ้าขายเนี่ยถ้าได้28ล้านจริงมันจะเป็นการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเลยนะซื้อมา13แต่ขาย28ถ้าทำได้นะครับรอติดตามกัน เจมี่คาราเกอร์นะครับเลือกทีมยอดเยี่ยมของตัวเองนะครับ ในเว็บไซต์เทเลกราฟปรากฏว่าเจมี่คาราเกอร์เลือกทีมยอดเยี่ยมมาเนี่ย11ตำแหน่งเนี่ย มีลิเวอร์พูลติดไปถึง7ตำแหน่ง ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นดีนเฮนเดอร์สันของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนกองหลังเนี่ยเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนโกเมสฟานไดโรเบอร์สันแผงกองหลังเนี่ยคือลิเวอร์พูลล้วนครับ โอ้โหเลือดหงข้นจริงๆนะครับแดนกลางเนี่ยเป็นเฮนเดอร์สันเดอร์บอยแล้วก็แจ็คกิริชนะครับส่วน3แนวรุกเนี่ยเป็นซาร่าอัลเกโรแล้วก็มาเน่นะครับ ส่วน ผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีนะ1คนเขาเลือกไปที่ ซาดิโอมาเน่ นะคาราเกอร์ให้เหตุผลว่าซาดิโอมาเน่เนี่ย โชว์ผลงานได้ดีที่สุดแล้วในทีมลิเวอร์พูลในมุมของเขาและเป็นคนที่ มักยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเก็บแต้มอยู่ตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากและเขาก็ให้ซาดิโอมาเน่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีในมุมของเขาแล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าท้ายที่สุดเมื่อผลโหวตออกมาเนี่ยใครจะได้ จะเป็นซาดิโอมาเน่หรือจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันมีโอกาสทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ เจมี่คาราเกอร์ยังชมเฮนเดอร์สันด้วยว่าที่เขาเลือกติดทีมยอดเยี่ยมเนี่ยเพราะว่าเฮนเดอร์สันเนี่ย เหมือนกับพิสูจน์ตัวเองให้แฟนบอลได้เห็นจริงๆว่าเขาสำคัญกับทีมมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ ฟาบินโญเล่นดีมากๆในช่วงครึ่งซีซั่นแรกก่อนจะบาดเจ็บ แต่พอฟาบินโญบาดเจ็บไปแล้วเฮนเดอร์สันสามารถทดแทนแล้วเล่นได้ไม่แพ้ที่ฟาบินโญทำเลยในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ เจมี่คาราเกอร์บอกว่าวินาทีนั้นก็คือวินาทีที่แฟนบอลเริ่มตระหนักแล้วว่าเฮ้ยกัปตันทีมเราแม่งสำคัญว่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เจมี่คาราเกอร์บอก นะ ทิ้งท้ายมาดูที่เจอร์เมนเดโฟนะครับ กองหน้าของเรนเจอร์นะแล้วก็จริงๆแทบจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับ เคยเล่นด้วยกันมาในทีมชาติอังกฤษด้วยซ้ำอ่ะเดโฟกับเจอราร์ดเนี่ยนะครับ ก็ออกมาเปิดเผยถึงผู้จัดการทีมของเขาคนปัจจุบันที่เคยเป็นเพื่อนกันด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าเจอราร์ดเนี่ยเชื่อมั่นเลยว่าเจอราร์ดจะก้าวเป็นผู้เล่นระดับท็อปได้ในมุมมองของเขา เขาบอกว่าเพื่อนๆในทีมเนี่ยบางทีก็แซวเขาว่าโอ้โหเดโฟ คุณเนี่ยแบบถ้าจะเป็นเพื่อนเพื่อนเกอเก่าของเจอราร์ดเลยนะอ่ะอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าในมุมของถ้าว่ามาเจาะลึกกันที่การเป็นผู้จัดการทีมของเจอราร์ดเนี่ยเขาบอกเจอราร์ดเป็นคนที่ มีสิ่งใหม่ๆจริงๆมัน fresh มากๆเป็นสิ่งใหม่ คือเป็นกุนซือยุคใหม่แหละ นะแล้วก็มีฝีมือและอีกเรื่องหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆคือเรื่องของการเปิดใจให้กับนักเตะ เจเมเดโฟบอกว่าเจอราร์ดเป็นคนที่บอกนักเตะตั้งแต่วันแรกๆเลยบอกทุกคนเลยว่า พวกคุณสามารถเดินเข้ามาคุยกับผมได้ปรึกษาผมได้ทุกเรื่องเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรมาคุยกันได้ นะและสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากเจเมเดโฟบอกว่าบางทีนักเตะจะไม่ค่อยกล้าคุยกับผู้จัดการทีมเป็นการส่วนตัวเวลามีปัญหาหรืออยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ถ้าพอเจอราร์ดเขาแบบเนี้ยมันทำให้นักเตะทุกคนเป็นกัน รู้สึกเป็นกันเองกับเจอราร์ดมากขึ้นพร้อมปรึกษากับเจอราร์ดมากขึ้นแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเจเมเดโฟบอกว่ามันทำให้เขานึกถึงเจมี่เลดแนป เอ้ยไม่ใช่เจมี่เลดแนปดิแฮร์รี่เลดแนปพ่อของเจมี่นะที่เคยเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็รวมไปถึงแซมอาราไดที่เขาเคยร่วมงานด้วยเขาบอกว่า2คนนี้เป็นคนที่ มีความเป็นกันเองกับนักเตะเปิดเผยกับนักเตะแบบนี้เหมือนกันแล้วมันดีมากๆแล้วเขาเชื่อว่าเจอราร์ดจะก้าวเป็นกุนซือระดับท็อปได้ในอนาคต และตรงนี้โดยส่วนตัวอันนี้เป็นผมมุมมองผมบ้างนะผมว่าเจอราร์ดคล้ายกับ เจอร์เก้นคล็อปเลยนะ ตรงนี้เหมือนกันจำกันได้ไหมครับที่แอนดี้โรเบิร์ตสันเคยบอกว่า ไปเคาะห้องออฟฟิศของเจอราร์ดแล้วเข้าไปไปเคาะออฟฟิศ ของห้องของเจอร์เก้นคล็อปแล้วบอกเจอร์เก้นคล็อปว่า ผมจะทำยังไงผมถึงจะได้ลงเล่นอ่ะคือเหมือนไปปรึกษากันตรงๆเลยว่าไม่สบายใจที่ทุกวันนี้นั่งอยู่เจนคล็อปก็บอกเป็นฉากๆว่าคุณต้องอดทนอย่างนี้อะไรเงี้ย คือมันคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วมันดีมากๆมันจะทำให้ สนิทกับนักเตะมากๆซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นจุดอย่างนึงเลยกับการที่การเป็นผู้จัดการทีมคุณต้องมีการ man management การจัดการบุคคลที่ดีด้วย และผมว่า จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ ดีมากๆที่เจอราร์ดมี นะครับก็มารอติดตามกันว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ จำกันได้ไหมครับเจอราร์ดเคยบอกว่า ไอตอนที่เขา เรียน UEFA Pro License ใบอนุญาตการทำงานโค้ชระดับสุดท้ายแล้ว Pro License เขาต้องมีอันนึงที่ต้องไปทำเหมือนอารมณ์แบบเชิงวิทยานิพนธ์อะไรเงี้ยต้องไปสอบถามไปคุยกับเจนคล็อปเขาไปแบบนั่งสัมภาษณ์กับเจนคล็อปเป็นชั่วโมงผมว่าเขาต้องได้มุมมองอะไรบางอย่างจากเจนคล็อปมาและเจอราร์ดกับเจนคล็อปก็พูดอยู่เสมอว่าเขายังติดต่อกันอยู่เสมอผมว่าเขาต้องมีอะไรที่ซึมซับซึ่งกันและกันมาดังนั้นรอติดตามในอนาคตผมไม่รู้หรอกว่าเจอราร์ดจะได้กลับมาคุมทีมในลิเวอร์พูลไหมแต่ถ้ากลับมาผมว่าเขามีบางอย่างที่คล้ายเจอร์เกนคล็อปเหมือนกันบางมุมนะครับ นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับ YouTube ของโคตรแอ็ค 151,000 Subscribe แล้วโตไปด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ IG Facebook ก็กดติดตามได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ